กับสวัสดีครับ เอฟ ซี พ่อใจดีสุผู้สุคนครับผม มื้อนี้ก็ได้มานัดเจอ ปู่ห้าสองครับผมได้นัดเจอกันกับปู่ห้าสองนะครับเนาะ ปู่ห้าสองเพิ่น อ่าสิมีแนวทางฝากพี่ตอนน้องเพิ่มเติมบ่เพราะว่ามื้อนี้เป็นมื้อนัดเพิ่นงวดที่แล้วเพิ่นก็เอ่อให้มาแล้วนะครับเนาะเพิ่นให้มาเป็นแนวทางเพื่อได้อ่าสร้างห้องน้ำเพื่อได้มีอ่า บุญมีกุศลมีโชคมีลาภเนาะครับเนาะ เพิ่นอ่า ได้ว่าเพิ่น ได้ลั่นวาจาว่าสิสร้างห้องน้ำหกห้องพี่น้อง ก็เลยสิ อ่าไปตามปู่ไปถามปู่ เบิ่งครับผมมี เอฟ ซี สิร่วมสะเอ่อสิร่วม สร้างห้องน้ำกับเพิ่นเนาะครับเนาะก็เลยสิมาติดตามถามเพิ่นขอหมายเลขบัญชีเพิ่นเนาะครับเนาะ เอฟ ซี ผู้มีจิตใจใสศรัทธาสิร่วมสร้างห้องน้ำกับเพิ่นครับผม ว่า เอ่อเพิ่นสิมีแนวทางฝาก เอฟ ซี บ่ครับ อ่าพ่อใจดีก็เลย ได้มาตามต่อโค้งสุดท้ายก็ว่าได้ครับผมมื้อนี้ก็เป็นวันที่สิบสองแล้วครับผม พ่อใจดีก็เลยมาตามต่อให้พี่ให้น้อง ไปพร้อมๆกันครับหามีบุญมีโชคมีวาสนาได้ทำบุญร่วมกันนะครับเนาะทำบุญร่วมกันสร้างห้องน้ำ ให้ญาติโยมผู้มาทำบุญได้ ปลดทุกข์ครับผม เอาไปเบิ่งไปฟังพร้อมๆกันเนาะ เอฟ ซี เนาะว่าปู่สิมีแนวทางให้บ่ครับผม ไปพี่น้องไปฟังนำกันครับผม นมัสการครับผม
เอฟ ซี ให้มาตามซ้ำโค้งสุดท้ายไหมปู่
เอ่อซ้ำโค้งสุดท้ายนำ
เพราะว่าเพราะว่าเพราะว่างวดที่แล้วเรียกปู่เขาหาสองตรงเนาะ
เออ
เขาหาสองตรง
ครับ
ขอหาซองตรงๆที่
แม่นครับ
อ่าเขาหาสองตรงแล้ว
โอ้
บ่ต้องกลับเลยเข้าตรงๆตาม
มา ถามว่าเลขปู่เปลี่ยนบ่ปู่ไม่ตัวเก่าตัวเดิม
เปลี่ยนมันก็เพิ่มเนี่ยก็มีเปลี่ยนก็มี
โอ้มีเพิ่มมีเพิ่มบ่มีเปลี่ยนบ่ปู่
เพิ่ม บ่มีเปลี่ยน
เปลี่ยนน่ะบ่เปลี่ยนตัว
โอ
หนัก้แน่นยังบ่เปลี่ยน
โอ้นักแน่นบ่เปลี่ยนเนาะครับเนาะโอ
โอ้ หนัก้แน่นบ่เปลี่ยนว่าซั่นปู่ว่า
เออ นักแน่นบ่เปลี่ยน
แต่มันก็เพิ่มเต็ม จังใดแล้วมัน มันมันมาติดศูนย์มันมันมันสิขึ้นทั้งล่างทั้งบนบ่จังใดบ่เข้าใจ
โอ้
โอ้
บ่เข้าใจมัน
ปู่ว่ามันสิเป็นทั้ง มันสิมาทั้งล่างทั้งบนศูนย์นี่สิมาทั้งล่างทั้งบนบ่ที่ปู่ว่า ปู่มั่นใจ
อืมบ่มั่นใจ
มันมาทางล่างทางบนมันก็ทางล่างมันก็สิติด
เดี๋ยวพอเตรียม
ติดเจ็ดมาบัดนี้มันก็สิไปเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดพุ่นนะ
พอเตรียมเขียนมาทีนะ
โอ
เขียนใส่นี่
ความหมายขอ้งปู่นะ
ความหมายน่ะติโอ
อันเขียนมาทีนะเดี๋ยวเขียนให้ปู่เขียนให้
้ เออเอา
เขียนรวดปู่สิบอก
เออว่า
เออ
เขียนเอากระดาษขาวน้อยๆมาเขียนเป็นตัวอย่างก็ได้
ครับ อืม
พอปู่เดี๋ยวอันเอาให้ปู่เขียนใส่ เอ ซี หรอครับ
มื้อนั้นมาก็บ่พ้อปู่
หมู่บ้าน
มื้อวานนี่เนาะมื้อวานนี่มา
บ่เผาศพท่านพวง
โอ้ไปเผาศพ
พระเพิ่น
ปู่ไป
ครับผม
มรณภาพ
นั่นปู่มิติกินมิจิตนิมนต์
เป็น
มีกิจนิมนต์
พระสงฆ์ตายนำกันก็ต้องได้ไปเผากัน
โอ้ โอ้ซ้ำกับอันนั้นนั้นญาติโยมเนาะ
ก็ธรรมดาแล้วเนาะมันเขตเฮาเด้มันเขตอำเภอช่องดาวเฮา
เออธรรมดาพระสงฆ์ก็เอากันไปทิม ญาติเออญาติโยมก็คือกันก็เอากันไปทิม
ก็ต้องได้ไป
เจ้า
เนาะ
มันได้ไปคู่วัดน่ะ
เจ้าคณะ
ไปปูวัด
เออ
ตำบล
เดี๋ยวให้ปูเขียนให้
ช่องดาว
ครับผม
ที่ปูเขียนให้ให้ปูเขียนให้ก็ได้
เจ้าคณะอำเภอช่องดาว
เอาดินสอให้ไหม
ให้ปูซ้ำโค้งสุดท้าย
ซ้ำโค้งสุดท้าย
ถือว่าโค้งสุดท้ายแล้ว
เอาเอาเอาแผ่นใหม่มามันยังได้ลอกใส่ของเจ้าเลยมันแผ่น
อัน โอ้ปูอยากได้แผ่นไหม
เอาแผ่นเป่าแผ่นเป่าเออแผ่นเป่ามา
เออแผ่นแผ่นเก่าแน่
โอ้ปูอยากได้แผ่นไหม
เออ
มันเขียนบ่คือกันมัน
เออมันเขียนมันคือ
คือบ่งาม
บ่อยากอยากได้ลายมือปูนี่แหล้ว
กันเอา เออก็อยากได้ลายมือปูเอาห้องให้ปูเนี่ย
อยากได้ลายมือปูนี่
โอ้
เอาห้องเอาให้ปู
แหม่ปูเขียนใส่
ยเนาะ
ห้องเนี่ย
รถแม่ปู
บ่งามมันนะ
ปูในห้องผม
บ่บ่เป็นหยังปูอยากได้ลายมือปูนี่แหม่
เออเอออันนั้นทับเออทับ
เออ
บ่ปูเขียนใส่แผ่นนี่เลยครับ
อยากได้ลายมือปูมันจะขัง
บ่ละ
<laughs>
เออ
ลอกเอา
เออลอกเอา
โอ
โอ้ย้เนาะ
ปูอยากให้ลอก
โอ้บ่ได้ตัวปูมันซึม
มันซึม
มันซึม
เออ
ต้องเอาแกะออกกันเดี๋ยว
ซึมเด้
ปูเขียนใส่รถ
เอาแนวร่องเออแนวร่องว่าไงผม
เออ
อืม
ปูเอาปกของผมร่องอะไรผมนี่เนี่ยเอาปกลังเลยได้ปะผม
อืม
เออปกหลังมันเคยใหญ่ปูเออนั่นแหละเอา
ปกลังผม ลองเลย
ของปูนี่ขี้บ่มีเปลี่ยนบ่ปูขี้มีแต่ขี้เพิ่มแน่
มีแต่เพิ่มเนี่ย
โอ้มีแต่เพิ่มเนี่ย
แต่บ่มั่นใจดอก
อ่าเอา
เอา มั่นใจนะปู
บ่มั่นใจตัวเพิ่มมาละแต่ว่า
ก็เข้ามาโอ้มัน
เออมัน
มันมามันมามันมาให้เฮาคิดนะ
ครับก็เอาเป็นตัวกันตัวร่องเลยนะปูเนาะ
ไม่เฮาคือ
แม่นั่นล่ะเป็นตัวกันไว้
อืมเป็นตัวกันไว้
ครับถึงแล้ว
เข้ามาเป็น
อืม
หางวดสิบงวดยังคิดบ่มั่นใจ <laughs> บ่มั่นใจตัวเพิ่มมันบ่ปู
บ่มั่นใจตัวเพิ่ม
เพราะว่าเลขเพราะว่าเลขปูก็เข้ามาเป็นสิบงวดแล้วเนาะ
แต่ แต่แต่ตัวนี้ประกันนี่
ตัวไหนประกันเจ็ดล้านเปอร์เซ็นต์เลย
โอ้เจ็ด
เจ็ดนี่วิ่งบนหรือล่างปู
โอ้ยเจ็ด
มันสิมาทั้งบนหูทั้งล่างเจ็ดมันเป็นหนึ่งได้แม่นบ่
ครับ
ครับ
เลข
ครับ
เจ็ดมันเป็นหนึ่งได้
ปูนี่กับปูหาสองสิ
ปูหาสองครับ
หาสอง
โอ้
ผู้หาสอง
ครับตั้งเพิ่นปูหาสองเพราะว่ามันเข้าตรงๆเด้ใช้ฉายาเอา
บ่ใส่สายยาวปู อันใส่ซื้อบ่บ่ได้ตัวปู
บ่ได้ครับ
ผู้หาสองติ
ครับใส่สายยาปูว่าปูหาสองผมล่ะเป็นผู้ตั้ง
อืมปูหกหาสอง
อืม
อ่าเลขปูเขาหกหาสองเรียนเดี๋ยว
ปู อืม
สามตัวเลยนะ
หกห้าสอง
เขาสามตัวเลยแล้ว
ขอสาม
สามตัว
บ่
ตัวเลย
อยู่อยู่
นั่นเห็นบ่
สามตัว
สามตัว
ใส่หกหาสอง
ตะปูเพิ่นก็ยังเงิน
สามตัวเลยนะครับ
ตะปูเพิ่นก็ยังยืนยันเห็นบ่
เอาเอาปูหาสองนี่แหละระยะ
เออปูหาสองจะไง
อ่า
ที่จริงเรียกปูเขาหาสามตัวพุ่นเด้อ
อืม
บ่
อืม
ฟังเขาเด้อครับพี่น้อง
ต่อกันแล้ว
เอฟ ซี
หกหาสองนมนั่นบ่ปู
แมน
นั่นเห็นบ่
อืม
อืม ก็ยังมีสักขีพยานอยู่เนาะ
ยังว่าไอ้ มาเว้าหกห้าเพิ่นยังบ่ได้เบิ่งว่าว่าคืออันคักแน่แต่บาดนี่ว่าคือดังไปฮอดพุ่นเนาะบาดนี้ มันมาแต่แต่ตอนใดก็บ่ฮู้เนาะหรือเขามาก่อนเฮาก็บ่จัก
เออ
เลข
เออ
เอาส่วนบน แปด แปดหนึ่งศูนย์ แปดศูนย์เจ็ดสี่ศูนย์เจ็ด
อ่า ครับ
บาทเอามาเบิ่งล่างวันนี้
บนเป็นบนล่างเป็นล่าง
อ่าบนเป็นบนล่างเป็นล่างเลขปูเป็นเลขคำนวณ
ครับเลขปูเลขคำนวณ
โอ้
เลขคำนวณเด้
เลขคำนวณครับ
เจอเซียนคำนวณกันตัวสันนี่
อ่า เลขคำนวณได้พอแต้มไว้ บ่แม่นเลขคืดดิ
ผมคือว่าคือว่า เรียนให้ผมดิ
<laughs>
เดี๋ยวคำนวณแล้วมันค่อย
เออเลขคำนวณมันจังแน่นอนบ่
โอ้ยเข้ามันจะในนี่
เข้าแล้วปูว่าเขาฮอดเป็นสิบงวดพุ่นนะ
อืม
งวดหนึ่งเขาฮอดสามตัวหกห้าสองพุ่นเนาะ เนี่ยปูให้ตัวเก่าเอ้า ปูคือไปตัด ปูให้ผมผมก็ไปซื้อเลยดิหั่นน่ะ ฮะปูตัดแล้ว
บ่เป็นหยังแล้วเว้าลังเทื่อบ่เป็นหยังเออ
บ่บอกให้ เอฟซีฟัง คือปูให้เจ็ดสองเจ็ดศูนย์ได้เข้ามาตองวดน่ะ
อ่า อันนี้เพิ่น เปลี่ยนเอาตัวมั่นใจ
ยังยังเดิมอยู่เพิ่นว่า
เอาตัวมั่นใจ
อันนี้โต
เอาปูกลับไปพร้อมเอ้า
อ่า
บ่ได้เพิ่มตัวหั่น ปูให้เจ็ดสองที่แรกเจ็ดสองเจ็ดศูนย์
เจ็ด เจ็ดศูนย์ ตัวกันมีตัวกันตัวกันตัวกัน
โอ้ปู
หนึ่งสี่
ปูตัดเจ็ดสอง ตกกันหนึ่งสี่เก้าสี่โอ้ยเลข
เก้าสี่เอา
เลขเลขปูมาเพิ่มสองคู่
เออเลขปูเพิ่มสองคู่
สองคู่ดิ โอ้ตัวล่างบอกเพิ่ม ผม
อย่าบอกหลายเด้อ อย่าถามสอหลายเด้อ
บ่ครับ เลขปู
อันนี้ของปูนะผมมือของผม
ปูลงอันนี้ผมเนี่ย เอฟ ซี อัน
ลงหยัง
ปูว่าจะเฮ็ดของเขียนของน้ำแม่นบ่
เออรับปากเพิ่นแล้ว
ลงบัญชีหมายเลขบัญชี
ปูรับปากว่าเฮ็ดบ่เขียนหมายเลขบัญชีลง
หกห้องพู้นแล้ว
อันนี้ผมมาเอาหมายเลขบัญชีที่ปูนี่
เออมาเอาหมายเลขบัญชีสิร่วมทำบุญนำ
อันเอฟซี มันเลขเขาบ่เขาก็อย่าเพิ่นอยากทำบุญ
อืม
ทำบุญครับผม
สายบุญแม่ปู
ได้เท่าใดก็ตามศรัทธาเพิ่น
ครับ
เออตามศรัทธาครับผม
ตามศรัทธาแล้วก็ก็แล้วแต่
อืม
ห้าบาทยี่สิบบาทก็บ่ว่ากัน
นี่นี่นี่
หมายเลขบัญชีปูแม่นบ่
นี่
อันธกสเนาะครับเนาะ
ต้องดาว
โอ้มีเบอร์โทรพร้อมบ่ปู
เบอร์โทรปูเนี่ยผู้ใดสนใจโทรมาเลย บ่ในเบอร์โทรได้
บ่ครับก็ก็ก็สิลงได้แต่อันอันนี้ล่ะปูลงได้แต่อัน
นี่แหละเบอร์โทรปูจด
หมายเลขบัญชี
หมายเลขบัญชี
ไว้โลด
บ่ว่าเบอร์โทรลงบ่ได้ดอกปูปูบ่ได้พากดอก
อืม อืม
โอ้ย
เขาก็โทษโลดแล้ว
ผมก็นั่ง ยาก
เอาไว้ปิดเสียงสิ
มันย่านมัน ย่านมัน ก็สิตัดสินใจเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดนี่ ย่านมันต่ำ สัตว์หลายเพิ่นสำนักเฮามันบ่แม่นสำนักที่ ใบหวยเนาะ
ครับผม
ครับ
ก็เลยว่าเจ้าของเฮ็ดสติมาลองเบิ่งซื่อๆก็เลยมามาเฮ็ดมามันคือเข้ามาเรื่อยเรื่อยเรื่อยมาเด้อก็เลยมาเฮ็ดไว้หาสองมานี่ล่ะ
อืม
หลังปีใหม่มานี่ลองเบิ่ง
ครับ อืม
งวดเมื่อกี้นี่ก็ผมจดผมเฮ็ดไว้อยู่เด้เนาะงวด
บ่งวดเมื่อกี้ก็ยังมีหลักฐานบ่ปู
มีหลักฐานไว้อยู่เขียนให้เขาไปก็เอาให้บ่หมดก็มีนี่
อืม
โอ้
เอาให้บ่หมดนี่
โอ้ปูมีหลักฐานให้
เอาให้บ่หมด
โอ้ตะวัน โอ้
สี่เจ็ดสี่แปดเขาฮอดเลขสามตัวพุ่นตัว เมื่อกี้นี่นะ
โอ้เขาเลขฮอดเขาฮอดเลขท้าย โอ้เขาฮอดเลขท้ายปูปูเขียนไว้
นี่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  หลักฐานเมื่อกี้นี่งวดเมื่อกี้นี่
โอ้ปูเอาว่างไว้เทิงอะไรปู
สิได้เห็นกันทุกคน
เออปูเอาว่างไว้ก็ได้
อ่า
ตรงนี้ผม
เออหลักฐานอ๋อปูยืนยันให้หลักฐานในเบื้องพี่น้องเอฟซี
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวปูเดี๋ยวผมซุ่มกัน
ฐานเรียนหนึ่งมีนาเมื่อกี้นี้
ครับผม หนึ่งมีนาครับผม
หนึ่ง เดี๋ยวผมซุ่มกันปูให้ เอฟ ซี เห็นบัดที่ว่าที่ว่าเอ่อ
นะครับ ห้าสองครับผม
ก็คิดว่าเว้ากันลอยๆบ่แม่น
อ่าว่ากันนั้นร้อยโมเมน
แต่ว่า ผู้ก็เฮ็ดไว้อยู่ตัวเต็มงวดนี้ตัวเต็มก็มีเด้
ครับ
โอ้
ตัวเต็มนี่อันนี้มันสิเฮ็ดสติเบิ่งเจ้าของเบิ่งนี่นี่ตัวเต็มนี่
อืม โอ้นี่ตัวเต็ม โอ้ตัวเต็ม
โอ้อันนี้สุดเต็ม
ชุดเต็ม
ชุดเต็มของปู
สุดโอ้สุดเต็มของปูโอ้แสดงว่าปูเขียนในห้องปูคัดแล้ว
นี่
ปูคัดแล้วเน้นแล้ว
เน้นแล้วได้อันนั้น
โอ
ครับเน้นแล้ว
อันนี้ตัว้เต็มเนี่ยเอาจดเอาตัวเต็มไปก็ได้นี่
ผม
ครับบ่เป็นหยังมีหลักฐานปู
เอาแต่ตัวเน้นนี่ปู
เห็นแล้วแม่นบ่
เอาแต่ตัวเน้นครับเห็นแล้วครับเห็นแล้วครับผม
นี่ตัวเต็ม
ปูปูเดี๋ยวให้ เอ ซี แคปเอาเกินปู
ตัวเต็ม
อ่ะอันนี้คือชุดเต็มชุดเต็ม
ชุดเต็มเนี่ยทั้งไอ้ยาวๆนะ
ชุดเต็ม
ชุดเต็มบนล่างเนาะปูเนาะ
แม่น
อ่าชุดเต็มบนล่าง
ที่ออก
เดี๋ยวเดี๋ยวปูเดี๋ยวให้ เอฟ ซี แคปหน้าจอไว้ชุดเต็มบนล่างของปูแล้วพี่น้องแคปหน้าจอไว้ ชุดเต็มบนล่าง มี สี่ศูนย์ หกศูนย์ เจ็ดศูนย์ หกสามเจ็ดสาม
เลขสิบคู่สิบสองคู่มันเป็นบางงวดลังเที่ยก็หกโต
เจ็ดเก้าเจ็ดสอง หกสอง หกสี่ เจ็ดสี่ ศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ด พี่น้องแคปหน้าจอเดี๋ยวปู
มันเป็นตัวตัวกลับพร้อม
เดี๋ยวปูให้เอฟซีแคปหน้าจอไว้ก่อน อันนี้คือชุดเต็ม
เอฟซีหลายปานนั้นบ่เดี๋ยวนี้
บาทนี้เดี๋ยวแอดกะจี
โอ้ยผมเพิ่น
เดี๋ยวแอดกะจีให้
เอ้ยมันเป็นหลาย
แชร์
ชุดเอาให้
วิวแล้ว
เอฟ ซี บางน้ำแน่อันชุดเต็มของปู
ให้ไปแล้วเมื่อกี้
คนหลาย
เอาครับ
เออ
เอฟ ซี เอาไปทางไหนคือบ่เห็นล่ะโอ้กล่องอยู่พี่เอา เอฟ ซี พอใจดีนะครับเด้อเอา
อันนี้คือหลักฐานของเก่าครับมี
เอ่อหลักฐานอันเก่าของปูนะครับ
อันนี้ว่าแม่นอันนี้ชุดเต็มงวดใหม่ตัวนี้
แล้วชุดเต็มเอาไว้มาลืมตัวล่ะอ่าชุดเต็มนะครับเอฟ
เอาบ่เป็นหยัง
ซี ชุดเต็ม มีสี่ศูนย์
เดี๋ยวผมจะเขียนหมายเลขบัญชีลง
หกศูนย์เจ็ดศูนย์หกสามเจ็ดสามแล้วก็เจ็ดเก้าพี่น้องตามด้วยเจ็ดสองหกสองหกสี่เจ็ดสี่แล้วก็ศูนย์สี่ศูนย์เจ็ดพี่น้องเอาแคปหน้าจอไว้ได้พี่น้องเด้อแคปหน้าจอไว้เพื่อเป็นแนวทางเบิ่งชุดเต็มของปู
บน
เบิ่งมันอยู่บ้านเฮาตะกี้อยู่เรียนหมู่ได้ออกช่วงเข้าพรรษาปี
ว่าสิเข้าบ่เข้าครับผม เอา แคปหน้าจอไว้แล้วก็อย่าลืมพิจารณาเด้อพี่น้องเด้อ
บน เอาเอาปูบนก็บนปูให้ผมจะต้องวัดนี่บนวิ่งเจ็ดแล้วปูเนาะ
เดี๋ยวมั้ง เอาเอฟ ซีพอเบิ่งนำแหน่
แมน
เจ็ดกับศูนย์นั่นล่ะ
บน โอ้เจ็ดกับศูนย์
เจ็ดกับศูนย์
อันนี้โอ้เซ็นหมดละ เอฟ ซี สุดเต็ม
บนปูให้เจ็ดล่างให้ศูนย์นะปูเนาะแม่นว่าปู
สุดสุดเต็มมีสี่ศูนย์หกศูนย์
ล่างเจ็ด
ล่างเจ็ด
เจ็ดศูนย์หกสามเจ็ด
บนศูนย์
วิ่งศูนย์กับเจ็ดล่ะ
สามเจ็ดเก้าเจ็ด
บน
วิ่ง
สอง
ล่างเลยเนาะ
เต็มเลย
หก
ครับเนาะ
เออบนล่างเลย
สอง
บนล่างศูนย์กับเจ็ดโหลด
หกสี่เจ็ดสี่ศูนย์สี่ศูนย์เจ็ด
เออ บนล่างศูนย์เจ็ดเลย
ครับศูนย์กับเจ็ด
ศูนย์กับเจ็ดเลยบนล่างเลขวิ่งนะ
ครับ
อันนี้
ปูเน้นให้เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดเนาะครับเนาะ
แปดเลขสามตัวแปดหนึ่ง ศูนย์
อืม
เอาแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ เอฟ ซี พอใจดีสุผู้สุคนครับแคปหน้าจอไว้เพื่อเป็นแนวทางหาซื้อฉลากกินแบ่งนะครับเด้อ
ได้ยินแต่ มันผมไปอยู่มุกดาหารได้ยินแต่
ปูหาสอง เพิ่นบนเพิ่นจัดให้สามตัว
ผู้นุ่งเว้านำกัน
โอ้เด็ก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 
สามชุดสามหางพี่น้อง
เด็ก
วิ่งศูนย์กับเจ็ดครับงวด
มีแปดหนึ่งศูนย์พี่น้อง
บนล่างศูนย์กับเจ็ดผมได้ทั้งหมด
แปดศูนย์เจ็ดพี่น้องแล้วก็สี่ศูนย์เจ็ดพี่น้อง ส่วนล่าง
แต่ท่านผมสิมั่นใจศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ผมบอก
เจ็ดศูนย์พี่น้อง กลับพร้อมได้พี่น้องได้ศูนย์เจ็ดมักหลายว่าสันว่า
มาทั้งล่างทั้งบนนะผมว่าศูนย์กับเจ็ด
ตัวกันตัวร่องพี่น้องหนึ่งสี่กับเก้าสี่พี่น้อง
ผมยานมันมานำกันนั่นแหละเดี๋ยวนี้มันมานำกันได้เพราะยานมันออก
ปูเพิ่นว่า
พื้นที่นะมันบอกมาเด้
เพิ่นสิสร้างห้องน้ำ หกห้องพี่น้อง เพิ่นเลยมีแนวทางฝาก ไปให้เอฟ
ผมให้กลับเลยนะผมเลย
ซีครับผม ฝากไปให้เอฟ
บ่ บ่ให้กลับอีกตัวอื่นบ่กลับแล้วนะ
ซีเพื่อ เป็นแนวทางหาซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล
ตัวนี้กลับไป
เพื่อ อ่าโชคเพื่อลาภได้มาทำบุญร่วมกัน
บ่แน่เด้แต่
กับปู่ห้าสองครับผม
มันมันมาน้ำกันยาก
เออเพิ่นสิสร้างห้องน้ำหกห้องเนาะครับเนาะ
พระเจ้าเฮ็ดมานำกันยากแบบแนว
ก็เลย มีแนวทางมาฝากพี่ตอนน้องเอา
เรียกมันออกหาสองเนาะครับผม
แคปหน้าจอไว้พี่น้องแคปหน้าจอไว้เด้อแคปหน้าจอแล้วแล้วก็อย่าลืม
ล่างหาหา
กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พ่อใจดี เพื่อเป็นกำลังแรงใจ ไปหาแนวทางมาฝากพี่ตอนน้องครับผม
มันกันยาก
เอา
สองบวกห้าก็เป็นเจ็ด
พี่น้อง เอฟ ซีพอ
แม่น
ห้าบวกห้า
ใจดีแค
ศูนย์
เป็นสิบ
ปหน้าจอแล้วแล้วก็
มานำกันเป็นบ่ได้แม่นบ่แต่เลขตัวนี้วิ่งได้
ขอให้โชคดีโชคหมานโชคดีมีชัยร่ำรวยเงินทองสู่ผู้สู่คน
แต่ว่าเจ็ดนี่ผมว่าจะไม่ก็มา
ผู้ใดขั้นโศกขั้นหมานร่ำรวยรวยเงินรวยทอง อยากทำบุญอยากสร้างกับปู่กะ
มันก่อนออกตัวใด
นั่นหาหากับหาช่องนี่แล้วงวดก่อนศูนย์แปดกับ
หมายเลขบัญชีปู่กะนี่แหละนะครับ ตามเบอร์นี้นะครับเด้อของธกสนะครับเด้อ
สิบเจ็ด
เอาพอใจดีก็มีแนวทางฝากพี่ตอนน้องซ้ำ
ศูนย์แปดกับสิบเจ็ดเหรอ
หนึ่งก่อนบ่ฮะ
นี้ สำหรับคลิปนี้
หนึ่งหนึ่งหันก่อน
ครับผม สวัสดีคร
ก่อนครับหันึ่งหนึ่งหันก่อน
บ
สี่หนึ่งหนึ่ง